Hello, how are you?
Hi Merhaba.
Merhaba.
อ่า
Merhaba. This one for eat, for bird.
What is that?
Ye, sen ye.
Can can อ่า
What? กินได้ปะ
Kinder, Kinder.
กินได้
เออพี่ครับว่ากินได้
Kinder, five.
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อิสตันบูลประเทศตุรกีครับทุกคนเป็นสถานที่เขาเรียกว่าสวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะแบบคนเดินไปเดินมาทุกคนแล้วก็ผมเห็นเห็นไอ้เนี่ยเป็นร้านร้านหนึ่งทุกคนไม่รู้ว่าเขาขายอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นขนม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าขนมนั้นคือขนมอะไรแล้วเขากินได้ไหมคือแรกๆนะผมเห็นอ่ะเหมือนเขาซื้อไปให้นกอ่ะคือตรงนั้นอ่ะจะมีนกเยอะๆอ่ะทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาซื้อกินเองได้หรือเปล่าแล้วหรือว่าเขาซื้อไว้ให้นกอะไรอย่างงี้โอเคเดี๋ยวเราไปไปลองคุยกับร้านเข้ามา
Hello, how are you?
Hi Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
อ่า
This one for eat, for bird.
What is that?
Ye, sen ye.
Can can อ่า
What? กินได้ปะ
กินได้กินได้
กินได้ให้นกก็ได้
ให้นกก็ได้กินก็ได้
Kinder, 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 good.
Yeah.
You say again, you say again. กินได้
Kinder, Kinder.
กินได้
เออพี่ครับว่ากินได้
Kinder, five.
นี่อ๋อมีหลาย แบบเนี่ย
İki tane değil mi?
Baba bizi de çeker misin?
Buyurun. Buyurun.
Yeah.
Bak buraya bakın, el sallayın.
Bye bye.
Hello.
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 Where you from?
นี่แหละ
Turkey here. อ๋อ Turkey here.
Türkiye. <laughs>
Yeah.
Thailand, Thailand.
I'm Thailand.
Thailand.
Yeah,
Yeah.
Süper.
Thailand, yes, yes.
Name?
yirmi lira vermiştim ben.
What's your name? What's your name?
Peki isim ne? İsmini söyle.
Buyurun abi.
Şemsettin. Şemsettin.
Şemsettin,
Shamsettin.
Yes. This
Şemsettin.
Bunlara ver.
Vermedik. Onlar alacak.
Medine.
Medina.
Yes.
Beautiful name.
Yes.
Beautiful name, yeah.
Yeah.
Thank you. See you later.
Yeah.
Thank you, thank you.
See you later. นี่
Kinte, kinte.
อ่า five one.
Five.
Sen al, ben parayı senden alırım.
โอเค นี่ can two.
Bir dakika versen,
โอเค
อันนี้สามจุดห้าเนี่ยราคาสามจุดห้า
versen. Ha. Ben hallederim.
อันละ สามจุดห้า ที แอล ทุกคนโอเค
อ่า สามจุดห้าโอเค อ่า
you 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 have to turn อ่าขอบคุณครับ
He?
ขอบคุณครับ
Kapı kalk.
ขอบคุณครับ
อ่า this mean อ่า
yeah
teşekkürler.
Teşekkür.
Teşekkürler
Teşekkür.
ขอบคุณ
ขอบคุณ
Teşekkür.
ครับ
ครับ
Kampung kap.
in in
Yeah.
ขอบคุณครับ in Thai.
Kamp. Kampung kap.
นี่
Ee.
Kampın
ลอง
simit, simit.
Simit yeah. Simit
Ha, simit.
นี่เรียกว่าซิมิต
Türkçe simit.
ซิมิตใช่
ซิมิเออ
ขนมนี้เรียกว่าซิมิตทุกคน โอเค โอเค thank you thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
โอเคห้าบาทนั่นคือ
อันละสามจุดห้าประมาณ
ประมาณเจ็ดบาท
ประมาณอันละเจ็ดบาท ใช่ใช่
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารนกกันครับ ก่อนที่เราจะไปให้อาหารนกทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดู
บิสมิลลาห์
อือหือ
มันก็คือขนมปังอ่ะ มันไม่ได้มีรสชาติอะไร แล้วก็ด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นงาทุกคน
อืม
อืมด้านนอกคือแบบจะเป็นงา รสชาติมันก็ขนมปังอ่ะ ขนมปังแบบมีกลิ่นออกไม่ไหม้หน่อย
ไม่ค่อยถูกปากผมเท่าไหร่ มันจืดมากเลย
จืดใจก็อาจจะเอาไว้ให้นกกินหรือเปล่า
<laughs> ก็กินได้
ก็กินได้ก็บอกกินได้
เดี๋ยวเราเอาไปให้นกดีกว่าไปเดี๋ยว
อืม
โอเคไป ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่นกเยอะๆแล้วทุกคนเห็นด้านหลังน่ะเออเป็นนกอะไรพี่
เนี่ยไอ้ที่เบิร์ด
Angry Bird นะฮะ
อ่ะ
<laughs> ที่ไทยไม่มีนะ Angry Bird อ่ะนี่พี่พี่นิวกำลังหยิบให้อยู่
นี่นะฮะ นี่คือวิธีการให้อาหารนกนั่นคน เอ
นี่
อ
ดูบรรยากาศรอบๆนะ เห็นไหมก็จะมีหลายๆหลายๆคนที่แบบมาให้อาหารนะ
แก้วเราให้ไม่หมดนกนายกินไม่หมดหรอมั้งเนี่ย
นี่นะฮะ ผมจะลองให้ชิ้นใหญ่ดูทุกคน
เฮ้ยก็ก็ให้อาหารนกแบบเป็นแก้วแบบนั้นคุณหนึ่ง
เอา
คุณหนึ่งให้อาหารนกเป็นแก้วแบบ
นกมันกินทีละนิดเองเบิร์นผมทำใหญ่เกินเมื่อกี้
ใช่
อ่ะ นก ดู กินไหมกินไหมเฮ้ย มันกิน มันกิน ผมว่าจุดเนี้ยคือถ้าเราถ่ายรูปนี่สวยนะ แบบว่ามีนกมาล้อมรอบอะทุกคน เป็นนก Angry Bird ด้วยนะ ดูพี่ราบทุกคน ดู ดูพี่นิวกิน กินด้วย <laughs> ของผมเนี่ย ผมให้นกอย่างเดียว ผมกินแล้วไม่ถูกปาก มันจืด ดูบรรยากาศรอบๆทุกคน เห็นป่ะ รอบๆนะฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคน สวย สวยนะ บ้าน บ้านเขาดูแบบสบายตาไงไม่รู้ทุกคน นะ หมายถึงว่าสาวอะสวยๆแล้วก็เลยสบายตา <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ซื้อซิมิตนะครับ แล้วก็มาให้อาหารนกครับทุกคน ใช่ ใครที่มาตุรกีเนี่ยก็อย่าลืม ซื้อซิมิตนะฮะ คือมีขายเยอะมากนะฮะ ผมผ่านมามีอยู่ สี่ห้า ร้านอะทุกคน ใช่ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า